รถปี สองพันสิบหก นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเครดิตฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ ยอดจัดมันยังได้เยอะอยู่นะฮะ ที่เหลือเนี่ยอยากใส่ตู้ใส่คอกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านแล้วว่าจะเอารถไปใช้งานในแบบไหนกันซะมากกว่านะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็มีตัวรถกระบะแคปอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดต หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อ่านต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะ SPACECAB นะครับรถปี สองพันสิบหก นะฮะ หนึ่งจุดเก้า ลิตร Blue Power ตัวโฉมแรกเลยนะครับ รถเป็นสีขาวเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นเป็นตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงไหนเลย ทั้งสิ้นแต่จัดทรงไว้รอแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยใน ในส่วนของตัวรถแคปเนี่ยมันเริ่มมีอิทธิพลในส่วนของการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ตอนเดียวอย่างเดียวนะฮะแคปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยแคปมันจะเลือกได้สองอย่าง คือสมมุติว่าคุณลูกค้าไม่ต้องการที่จะใส่ตู้ก็ได้ สมมุติว่าบางคนต้องการใส่ตู้ด้วยก็ได้นะครับ เราดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะนี่คือสภาพตัวรถเข้าใหม่เลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามีพวกฟงพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดมาเอี่ยมปุ๊บเลย เป็นอย่างพวกแบบปี สองพันยี่สิบ อันนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่ง แต่ตรงนี้รถมันมีการใช้งานมาอยู่แล้วครับ จอดตากแดด จอดตากฝน มีฟงมีฝุ่นอะไรพวกนี้ นี่เรื่องปกติ เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Max ซี อี ยี่สิบแปด นะฮะ อันนี้น่าจะออฟประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ข้างหน้าเป็นตัว เก้า ครึ่งนะครับ รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ สเปคแคปตรงนี้เนี่ยแคปสามารถเปิดได้นะฮะ แล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังก็จะเป็นตัว สิบ ครึ่งนะครับ แต่ว่ายางจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะ มันสามารถใส่ตู้ได้ มันสามารถใส่คอกได้นะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคอกสูงคอกเตี้ยนี่ก็แล้วแต่พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะ มีกันชนท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดกันชนท้ายตรงนี้ไม่เอานะฮะ หรือว่าเราออกแบบแนวแบบซิ่งๆนิดนึงถอดออกเลยครับ มันไม่ต้องเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวแคปด้านหลังตรงนี้มันเป็นตัวมือเปิดแบบนี้ เปิดได้ง่ายนะครับ แล้วก็โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไฟเบรกตรงที่สามจะอยู่ตรงหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวบอดี้รอบนอก เดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวภายในนะฮะ คอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาตรงนี้ก็จะเป็นแบบหก speed นะครับกุญแจเนี่ยนะฮะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองถามว่ามีไหมมีสำรองมาให้นะครับดอกหนึ่งนะฮะอยู่ในถุงเลยนะฮะใหม่กิ๊กเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมี central lock ให้แต่ว่ามองข้างตรงนี้เนี่ยสำหรับตัว Blue Power โฉมแรกเนี่ยมันยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแล้วก็ส่งตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะสีดำนะครับตัวหนังสือพวกแบบวงบุ๊กอะไรพวกนี้ครบหมดนะฮะน็อตล้อมีให้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยไอ้ตัวนี้ที่ใช้ตัวเบอร์สิบเจ็ดขันเนี่ยอันนี้เรามีให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกรถมันยังไม่ได้ล้างเพราะนั้นเนี่ยอันก็เลยยังไม่แกะตัวน็อตใหม่เอาไปใส่เดี๋ยวมันเป็นรอยเปล่าๆเดี๋ยวน็อตล้อมันไม่สวยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวก็รอในส่วนตัวการ cleaning ใหม่สักรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนึงแต่ในส่วนของอนาคตเนี่ยว่าคันนี้จะใส่ตู้หรือว่าไม่ใส่ตู้อันนี้เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเพื่อให้คุณลูกค้าได้มีการตัดสินใจนะครับส่วนตรงตัวปีสิบหกเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะฮะไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว หนึ่งจุดเก้า SPACECab เกียร์ manual คันนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวราคานะครับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบหก นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเครดิตฟรีดาวน์ได้ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ยอดจัดมันยังได้เยอะอยู่นะฮะที่เหลือเนี่ยอยากใส่ตู้ใส่คอกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านแล้วว่าจะเอารถไปใช้งานในแบบไหนกันซะมากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ